พี่น้องตอนนี้เราก็ฮอดรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับผมเด่นอยู่อำเภอม่วงสามสิบ เมื่อกี้ฟาใสหาได้ราคาสามร้อยเท่ากันครับ แต่ว่า พีสิงครับ จะเรียกว่าพีสิง
แถมผี แถมผี
อันนี้ อันนี้คำชันหานี่เบิ่งดูพี่น้องมันต่างกันทะเลข่อยลบไลฟ์สดออกซื่อๆบ่นึงข่อยไลฟ์ข่อยจะสิไลฟ์ให้พุ่นแล้ว อันนี้ข่อยหาดูดีก็เยอะ ไม่พี่เอาพี่จ่ายแล้วนี่ ลบแล้วไง ให้คุณแม่ถามคุณแม่ก่อน
ฝันเอาเลขนะพี่น้องคะ
บ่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 ขัดฟ้าเหลืองภาพผมร่วมคนนะ
เมื่อกี้นี่เด้อ
นี่ครับคุณแม่ใจดีแห้งจากสี่ร้อยแม่ลดให้สามร้อย
จ้า
สบายดีรีสอร์ทครับผม บัดนี้เฮาสินอนพักผ่อนแล้วเด้อพี่น้อง ขนออกของก่อน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดงานเรียบร้อยแล้วครับ เด้ บ้านเจ้าภาพหลังบักใหญ่ครับพุ่นน่ะบ้านเจ้าภาพ เดินก็กว้างบ่คัก ของโปรดประโยชน์เยอะ และ และอีหลีแหละ
ก็ก็ต่ำ
<coughs> ที่เอาก็เอา
แต่มันแข็งนะ อืมที่แกะอยู่
เอา เดี๋ยวก็เอาหนู หนูขึ้นเรื่องมากเลยโลกขึ้นเรื่องมากเลย ดีต้องเกินว่าในยัน
แค่เบิ่งราคาดู พูดสักนี่
เพิ่งบอกเลขกูได้ทัน เออกูถึงเลขเล่ากูซื้อสู้กินแล้ว
บอเถอะฉันฝัน
กูถึงเลขเล่ากูซื้อสู้กินมันกะว่ากำลังสิออกแล้วนี่
ฉันฝัน อีหลี
เออจังฝันกับฝัน มาเมื่อไหร่กูก็เห็นแต่มึงนอน
แล้วจะให้ฉันทำ
มึงไม่เคยนอนหรือไง
จะให้ฉันทำอะไรให้ฉันถามหน่อยฉันไม่ไม่ได้อะไร
ก็นั่งได้ไหมนั่งได้ไหมไม่ต้องนอนนั่งเล่นได้ไหม
แล้วจะนั่งทำไมล่ะ
อืมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไง
อยากเหยียดแอลไง
ก็ยังไม่
เรื่องไม่จริงเหรอ
<laughs>
สอนแกเหรอ ไม่จริง
เออตีซี่ว่าไม่จริง
ไม่จริงก็จริง
ไหนก็นอน นอนเจ๋ง แล้วเบิ้งข่อยเก็บของไปแล้วดู ข่อยพร้อมที่จะเตยล่าตลอดแล้ว ไม่เข้าใจเลย